ในช่วงที่ทุกคนประสบปัญหาทางเศรษฐกิจ จึงหันมาทำอาหารกินเองในบ้าน ดิฉันจะใช้ประสบการณ์ในอาชีพเชฟ มาแนะนำการทำอาหารให้อยู่ในงบที่จำกัด คือมื้อละไม่เกิน ห้าสิบบาท สวัสดีค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ดิฉันจะใช้วัตถุดิบยอดนิยม ที่ทุกคนชอบมีติดบ้านกันไว้ แต่ไปไปมาๆก็เบื่อ ไม่เอามาทำอาหารกินกัน นั่นก็คือ ปลากระป๋องค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมายกระดับปลากระป๋องให้เป็นพล่าปลากระป๋อง ส่วนผสมราคารวมกันไม่เกิน ห้าสิบ บาท มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากการ ทำสิ่งที่เสียเวลาที่สุด คือ ตั้งน้ำเพื่อจะต้มไข่ค่ะ ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะคะ เรามาดูกันว่า พล่าปลากระป๋องของเราเนี่ย ใส่อะไรบ้าง แน่นอนค่ะ มีปลากระป๋อง เครื่องพล่าของดิฉันก็คือ ตะไคร้หั่นฝอย ซึ่งมีเทคนิค ให้แช่ในน้ำผสมมะนาว เมื่อซอยเสร็จแล้วตะไคร้จะขาวแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็คือ หอมแดงหั่นฝอยเช่นกัน ข่าหั่นเป็นเส้นฝอยบางๆค่ะ ข่าเป็นสมุนไพรที่เข้ากันกับปลาได้ดีที่สุด เพราะข่าจะดับคาวปลาได้ แต่อย่าใช้เยอะนะคะ เยอะมากค่ะ มีฤทธิ์ทำให้คอแห้งค่ะ ใบมะกรูด สี่ใบนี้ ดิฉันก็ซอยเป็นเส้นบางๆเช่นกันค่ะ แช่น้ำไว้ให้เขาแข็งแรง มิฉะนั้นจะเหี่ยวนะคะ ระหว่างที่ยังไม่ใช้ แช่น้ำรอไว้ได้เลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสะระแหน่ สะระแหน่เนี่ยเป็นตัวที่บอกเราเลยว่าอาหารจานนี้คือพล่า ต่างกับยำธรรมดา ยำปกติไม่มีสะระแหน่นะคะ ไม่เข้าเครื่องสมุนไพรด้วยค่ะ ความเผ็ดของเราอยู่ที่พริกขี้หนูสวน อันนี้แล้วแต่เลยค่ะ จะใส่มากใส่น้อย มะนาว และเกลือ เทคนิคของการต้มไข่ยางมะตูม อย่างแรกเลย ดิฉันเลือกใช้ไข่เป็ดค่ะ ไข่เป็ดจะมียางของไข่แดงที่แข็งแรงกว่าไข่ไก่ และเปลือกหนากว่าไข่ไก่เล็กน้อย ดังนั้นเวลาต้มไข่ยางมะตูมด้วยไข่เป็ด จะใช้เวลาต่างกันกับไข่ไก่ โดยที่ไข่เป็ด ดิฉันจะใช้เวลา เจ็ด นาทีนับจากการใส่ไข่ลงไปในน้ำ สำหรับการต้มไข่ต้มยางมะตูมนะคะ เมื่อน้ำเริ่มจะเดือดแล้ว ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ และใส่ไข่เป็ด ลงไปในน้ำเดือดนะคะ เมื่อใส่ลงไปในน้ำเดือด จับเวลา เจ็ด นาทีค่ะ แต่เทคนิคของดิฉันก็คือ การคนไข่ให้หมุนอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่ไข่แดงจะเข้าใกล้จุดศูนย์กลางมากที่สุด เวลาปอกจะได้ไม่แตกค่ะ คนไปประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ เพื่อให้ไข่แดงเซตตัวไปอยู่ตรงกลางของไข่ค่ะ แต่ขอเตือนนะคะ คนเบาๆมือ มิฉะนั้นไข่จะแตกค่ะ เอาละค่ะ ดิฉันคนไปประมาณ สาม นาที คราวนี้เราก็ปล่อยให้เขาสุกต่อไปอีก สี่ นาที รวมเป็นทั้งหมด เจ็ด นาที เราจะมาเริ่มทำพล่ากันเลยค่ะอย่างแรกเลย เมื่อเราได้ปลากระป๋องมา เราก็เอาน้ำของปลากระป๋อง ใส่ลงไปก่อน จริงๆแล้วปลากระป๋องเขาจะมีรสชาติของเขาอยู่แล้ว ดังนั้น เราควรจะต้องชิมก่อนค่ะ ว่ารสชาติปลากระป๋องที่เราได้มานั้นมีรสชาติอย่างไรสำหรับในวันนี้นะคะ ดิฉันชิมดูแล้ว สิ่งที่ดิฉันอยากจะเพิ่ม ก็คือน้ำตาลปี๊บ หรือน้ำตาลมะพร้าวเพียงเล็กน้อย เกลือจริงๆแล้วในน้ำซอสเค็มอยู่แล้ว แต่ดิฉันจะเพิ่มนิดหน่อยเพราะเราเพิ่มหวานและเพิ่มเปรี้ยวลงไป มันจะทำให้เค็มเดิมที่มีอยู่อ่อน คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ตอนนี้นะคะ เมื่อครบ เจ็ด นาทีแล้ว เราก็นำไข่ต้มขึ้นจากน้ำร้อน แล้วไปใส่ในน้ำเย็นที่อุณหภูมิห้อง หรือจะเป็นน้ำเย็นแช่น้ำแข็งเล็กน้อยก็ไม่ผิดนะคะ เหตุผลที่เราทำแบบนี้เพื่อหยุดการสุกของไข่ ให้ไข่กลับสู่อุณหภูมิปกติเร็วที่สุดค่ะ กลับมาที่น้ำยำของเรานะคะ เราเพิ่มเปรี้ยวเพิ่มหวานแล้ว แอบเค็มลงไปอีกนิดนึง จากนั้นเราก็ใส่สมุนไพรทั้งหลายที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ เริ่มจากตะไคร้นะคะ ข่า หอมแดง ใบมะกรูด ส่วนใบสะระแหน่นะคะ ส่วนหนึ่ง เราฉีกลงไปในพล่า การฉีกเพื่อทำให้ใบสะระแหน่ช้ำ และเราจะได้กลิ่นหอมๆของมันค่ะดิฉันว่าอ่อนเค็มไปนิดนึง เราเติมได้ให้เป็นรสชาติของเรานะคะ ที่ดิฉันไม่ใช้น้ำปลา เพราะว่าความเป็นปลาของปลาซาดีน เขามีกลิ่นเฉพาะตัวอยู่แล้ว ถ้าเราใส่ไปในอาหารเย็นแบบนี้ จะทำให้ปลาซาดีนมีกลิ่นคาวค่ะ ตอนนี้ดิฉันว่าเราพร้อมที่จะเอาพล่าของเราลงจานแล้วค่ะ ในกรณีนี้นะคะ ถ้าใครชอบให้เนื้อปลาแหลก จะบี้เนื้อปลาลงไปในพล่าเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าดิฉันอยากได้เต็มคำ ก็เลยทิ้งมันไว้ให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ สำหรับท่านที่สงสัยว่าทำไมดิฉันใส่แค่นี้ เนื่องจากวันนี้ดิฉันจะใช้พริกขี้หนูสวนนะคะแล้วดิฉันกลัวว่าถ้าคลุกลงไปจะเผ็ดเกินไป ดิฉันจึงขอนำพริกขี้หนูสวนมาโปรยลงทีหลังค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่ไปเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดน้อยหรือไม่เผ็ดเลย ไม่ใส่เลยก็ไม่ผิดค่ะ และความเป็นพล่าดิฉันบอกแล้วตัวเอกของพล่าคือสะระแหน่ ดังนั้นเราจะใส่สะระแหน่ลงไป ข้างหน้าค่ะ ไข่ต้มยางมะตูมของเรานะคะ เย็นได้อุณหภูมิห้องแล้ว เรานำมาเคาะให้ละเอียด การเคาะเปลือกไข่ให้ละเอียดจะทำให้เราปอกง่ายขึ้น และเนื้อของไข่ขาวจะไม่ฉีกออกค่ะ แต่เคาะเบาๆนะคะ เนื่องจากมันเป็นไข่ต้มยางมะตูม ถ้าเคาะแรงเกินไปข้างในจะแตกค่ะเราได้ไข่ต้มยางมะตูม ดั่งใจต้องการแล้ว ดิฉันมีวิธีตัดไข่ที่จะทำให้สวยงามและไม่เลอะเทอะค่ะ เนื่องจากไข่ต้มยางมะตูม เป็นไข่ที่ข้างในไข่แดงยังไม่สุกแข็งดี ดังนั้นเราจะใช้ด้ายเย็บผ้านี่แหละค่ะ เลือกสีขาวนะคะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าด้ายที่เป็นสีอื่นเนี่ยจะสีตกใส่ไข่ขาวของเราหรือเปล่า เรานำด้ายด้านหนึ่งผูกกับหูลิ้นชักหรือหูหม้อใดๆก็ได้นะคะ เพื่อยึดไว้ หรืออยากให้คนในครอบครัวมีส่วนร่วม เรียกมาถือไว้อีกขาหนึ่งค่ะ เราจะถืออีกขาหนึ่งนะคะ อย่างนี้ค่ะ ดูนะคะ ดึงได้ให้ตึง แล้วตัดลงไปในมุมที่เราต้องการค่ะ เห็นไหมคะ และนี่คือผลของการที่เรายืนคนไข่ในน้ำร้อนเป็นเวลาประมาณ สาม นาที ทำให้ไข่แดงเข้ามาใกล้จุดศูนย์กลาง ไม่อยู่ริมเกินไป ปอกแล้วจะไม่แตกค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พล่าปลากระป๋อง และไข่ต้มยางมะตูม กินกับข้าว แนมด้วยผักสด ทำให้เราได้รับวิตามินและอาหารครบหมู่มากยิ่งขึ้นค่ะ พล่าเป็นอีกหนึ่งอาหารประเภทยำของไทยนะคะ ต่างจากยำธรรมดาอย่างไร พล่าเราใส่สมุนไพรลงไปเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด และที่สำคัญสะระแหน่ เป็นตัวที่ให้ความชัดเจนของความเป็นพล่าค่ะ สมุนไพรไทยนะคะ เช่นตะไคร้ เวลาเราซอยแล้ว ตะไคร้โดนลมจะมีสีคล้ำ ถ้าอยากให้ตะไคร้ขาวสวย ให้ซอยตะไคร้แล้วแช่ลงในน้ำผสมมะนาวค่ะ ส่วนข่าเป็นสมุนไพรที่ไปกันได้ดีกับปลา นั่นคือปลากระป๋องที่เราใช้ในวันนี้ ข่าสามารถดับกลิ่นคาวได้ แต่อย่าลืมนะคะ ข่ามีฤทธิ์ทำให้คอแห้ง ดังนั้นเราควรใส่พอประมาณค่ะ ใบมะกรูด ถ้าเราซอยใบมะกรูดเป็นเส้นบางๆแล้ววางทิ้งไว้ ใบมะกรูดจะแห้ง ให้เอาแช่น้ำนะคะ ใบมะกรูดจะได้สดอยู่ตลอดเวลาค่ะ มาถึงตัวข้างเคียงคือไข่ต้มยางมะตูม ไข่ต้มยางมะตูมเนี่ยเขามีเทคนิคเฉพาะตัว นั่นคือข้อแรก เราใส่ไปเมื่อน้ำเดือด และในน้ำเดือดนั้น ขอให้เติมเกลือลงไปจะได้ปอกเปลือกง่าย เจ็ด นาทีสำหรับไข่เป็ด และ หก นาทีครึ่งสำหรับไข่ไก่ และที่สำคัญไข่ทั้งสองชนิด ต้องเป็นไข่ที่อยู่ในอุณหภูมิห้องค่ะ ถ้าเราใส่ไข่เย็นๆที่ออกจากตู้เย็นลงไป คุณจะไม่ได้ไข่ต้มยางมะตูมอย่างที่เห็นนะคะ และสังเกตดูดีๆนะคะ ไข่แดงของดิฉันจะอยู่ตรงกลาง นั่นคือเทคนิคในการต้มไข่ เมื่อใส่ไข่ลงไปในน้ำเดือดแล้ว ให้ใช้ช้อนคนไข่ตลอดเวลา เพื่อให้ไข่แดงหมุนเข้าสู่จุดศูนย์กลางค่ะ คนไปประมาณ สาม นาที เมื่อไข่แดงและไข่ขาวจับตัวเรียบร้อยแล้ว ปล่อยและก็ต้มต่อไปตามเวลาที่กำหนดค่ะ เมื่อต้มไข่เสร็จแล้ว ไข่ยางมะตูมถ้าเราตัดด้วยมีด ดิฉันบอกเลยว่ามันจะเละเทะไม่สวย เพราะเนื้อไข่แดงยังไม่แข็งดี ดังนั้นวิธีที่ผู้หลักผู้ใหญ่สอนกันมา ก็คือใช้ด้ายเย็บผ้าเส้นบางๆนี่แหละค่ะ ผูกกับมือจับตู้หูหม้อ แล้วก็ใช้ด้ายตัดไข่ออกมา จะได้เรียบสวยแบบนี้ค่ะ ส่วนปลากระป๋องที่ใช้เราหาซื้อในตลาดได้หลากหลายยี่ห้อ และในหลากหลายยี่ห้อก็มีรสชาติต่างกัน ดังนั้นก่อนจะเอามายำ ขอให้ชิมรสก่อนค่ะ และในเมื่อเป็นปลาซาดีนนะคะ เขาจะมีกลิ่นรสเฉพาะตัวแล้ว ดังนั้นพล่าปลากระป๋องของดิฉัน จะปรุงรสเค็มด้วยเกลือค่ะ หากใช้น้ำปลากลิ่นน้ำปลาจะไปตีกันกับกลิ่นของปลาซาดีน เมื่อเรามีไข่แล้ว มีปลากระป๋องแล้วรสชาติจัดจ้าน บางคนอาจจะขอแกล้มด้วยผักสดอีก รับรองเลยค่ะ อาหารมื้อนี้จะครบรส และที่สำคัญมันเป็นการเก็บผักที่เรามีอยู่ในตู้เย็นออกมารับประทานไม่ให้เสียของค่ะ